ซินแสหมิงมาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ ชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงาน และดาวเจ้าเรือนความรัก ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้าภพที่สิบ และก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เป็นมหาอุดนะครับอยู่ ซึ่งดาวพุธตรงนี้ยังให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีธนู โดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือการติดต่อธุระปะปังใดๆก็ตาม มักจะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงจากงานหรือว่าสิ่งที่คุณได้ลงลงมือลงแรงทำลงไป เพราะว่า มันไปอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับ แต่เดี๋ยวกลางๆเดือนตุลาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายแล้ว นะครับ แต่ณตอนนี้ที่ผมพยากรณ์ให้อยู่เนี่ย ดาวทั้งหมดทั้งมวลถือว่ายังส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนู วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัส เป็นสี่วันที่ดีในสัปดาห์หน้า การงานหรือการติดต่อประสานงานใดๆก็ตาม มักจะนำมาซึ่งความสำเร็จ มีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือมีงานที่คุณเองไม่คาดคิดว่าจะได้ก็กลับที่จะได้ อาจจะต้องมีการเดินทางเพราะงานด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการเดินทางมักจะนำมาซึ่ง ผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูอย่างยิ่งนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวเจ้าตัวคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน นะฮะ ก็ขยันทำมาหาแดกน่าดูแหละ <laughs> ชาวลัคนาธนู แล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์ได้เกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าการเงินการทองของชาวธนูนั้นยังไปได้ในทิศทางที่ดียิ่งทีเดียว คุณจะมีความคิดมีสมองในการที่คิดโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการหาเงินได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะสามารถทำได้สำเร็จด้วยซ้ำนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ พอมาถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะ ก็ถือว่า สบายสบายชิวๆนะครับวันอาทิตย์อาจจะมีการเดินทางเพราะงานก็เป็นไปได้นะ ส่วนในเรื่องความรักสัปดาห์หน้านี้ดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักที่ผมบอกก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ก็จะมีดาวศุกร์เท่านั้นนะครับที่ย้ายจากเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนวินาศ ชาวธนูอาจจะมีความรักแบบลับๆเกิดขึ้น มีการติดต่อกับใครสักคนหนึ่งแบบไม่เปิดเผย นะครับอาจจะเป็นเขาไม่เปิดเผยหรือคุณไม่เปิดเผยหรือก็ไม่เปิดเผยแม่งทั้งคู่ก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะในสัปดาห์หน้านี้ดวงมันเด่นออกมาในทิศทางที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วอิทธิพลจากดาวศุกร์ที่อยู่วินาศนี่ก็มีส่วนแล้วก็เล็งไปยังดาวราหูซึ่งราหูเนี่ยมันคือเงาก็มันก็บอกว่าเป็นอะไรที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ แล้วก็ คนที่ยังโสดนะที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่บอกว่ามีโอกาสจะเจอกับคนรักที่เปิดเผยไม่ได้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะเป็นไปได้ว่าในสัปดาห์หน้านี้ไม่คุณหรือไม่ก็ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องเดินทางเพราะงานอาจจะเป็นคนลัคนาธนูเองนั่นแหละ ที่จะต้องมีโอกาสเดินทางเพราะงานเพราะว่าตามโยกเกณฑ์ของดาวแบบเนี้ยส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วมันทำให้เราเองจะต้องเคลื่อนไหวหรือจะต้องเดินทางนั่นเองนะขอให้โชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล